น
นี่แหละ
ได้หมดแล้วไอ้สัส เฮ้ยคิวดิบรรดาเพื่อนๆทั้งหลาย5 วิ กับอีกแค่ 0.5 ข้างไหม
ไปเลยยืนกลางเอง
ไปตีไก่ไม่ทันครับเฮีย
ไปกันเลยครับ
เทเรียมวิ่งแซงไปแล้วเอาไอ้หอมลาบก่อนกันเอ้ย 26,000ไปดีหอมลาบหน้าขมำไปไอ้น้อง
เราติดบ้านครับ
<coughs> ยากิช่วยอยู่
อุ้ยเนี่ยช่วยอยู่ยิงเข้าไปยิงเข้าไปไอสัตว์ทำไม่ทัน
อยู่กับ 104 ครับอยู่กับ104ครับผม
เฮ้ยเฮ้ย104มึงเห็นกูวะแล้วมึงเห็นกูวะเนี่ยกูอยู่ตรงเนี้ยมึงเห็นกู
เฮ้ย กูแตก
เอ้ย3,300ไม่ใช่
พ่อสามโดนไป36,000
แจ็ค
ไม่ถอนว่ะ
เมื่อกี้
เพื่อนลาก่อน
<laughs>
เฮียกูต้องกดยัง
เรื่องวิ่งไปไม่ทันเขา
ไงครับ
เฮ้ย
<laughs> ดีบัฟยังไม่ติด
เฮ้ยแสง
ไอ้กูว่า
ไอ้เหี้ย
ทำสาทรง
แล้วมัวแต่บ่นไง
<laughs>
ไอ้เหี้ยแสงทำสาทรงไอ้สัตว์
โอ้ยพิษจัดพันเด้อ
บอกแล้วให้ทำดีบัฟก่อน
เว้ยโดนพี่โป่ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันตีปั้นเนี่ยไอ้สัตว์แม่งมันตีปั้นเราอย่างสบายใจเลย
เฮ้ยเรา
โอ้ย
ดี
พี่แจ็คแม่งได้เล่นตลอดเลยวะแม่ง
มิโก้ไอ้สัตว์
อ่า ยิงตั้งนานปานก็ไม่ออกส้นตีน
ตัวมันมาอยู่
โอ้ย
ไอ้แหวนแหวน
เฮ้ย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 กูพามันเข้าเสาเลยเฮ้ยเฮ้ยเห็นกูเบ้ามึงเห็นกูเบ้าเห็นกูเบ้า
เฮ้ย จะเลย
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็น
เห็นเห็นเห็น
ช่วยช่วยช่วย
เห็น
เอา
ไอ้เหี้ยเจ้า
อยู่ช่วยอยู่ช่วยอยู่ช่วยอยู่ไอ้เหี้ย
นี่ไอ้สัตว์บอก
เว้ย
น้อง
เห็นเห็น
ไอ้เหี้ยมันเคาะที่เดียวมันจิ้มได้เลยอะ
น้องแจ็คถึงก็555เลยเฮียเจอกูจุกเข้าไปสัตว์ เฮียจุกเลยดีสัตว์
ไอ้ยโดนตันไอ้สัตว์หวย
เฮ้ย
ไอ้น้องแจ็คมาน้องแจ็คมาเอือ
จะถอนไปดิ
เฮ้ยมันมากลับมาย้ำเอ้าเรียบร้อยใครยิงวะไอ้เหี้ยโหแน่นอนชัด เอ้ยกูทำไมกูยิง 2,000 ตายวะเมื่อกี้เห็นปะ ไก่ย่างยิงตายเลยวะกูยิง 2,000 มันตายนะเมื่อกี้ไอ้เหี้ย
ครับปั้นว่างครับไม่มีใครเอาปั้นเลยครับ
ตีหมาอยู่เฮียอุ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยหมากัดเลยอะ
อะไรวะ
เฮ้ย เฮียมิโกะไอสัตว์ไอ้เฮียหยางแม่งส้นตีนไอ้เฮีย
ของจริงพี่อย่างกูเนี่ยของจริง
ที่สุดแห่งความเฮียไอสัตว์แม่ง เฮ้ยหมอที่ทำการเฮ้ยหลุยอยู่ในบ้านวะ ตาย เดี๋ยวกูได้ชื่อคลิปเลยวันนี้ได้ชื่อคลิปตั้งแต่ยังไม่ได้วอไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
เว้ยลาบไอ้สัตว์ไอ้ลาบเลยจิ้มกู
<laughs> วิ่งตามว่ะของจริงไอ้ล่ะวิ่งตาม
ไอ้เหี้ยมัน
เอาสะท้อนไปดิ
อารมณ์เหมือนแบบถ้ามันขี้หัวใครแล้วมัน F1 อ่ะมัน F ไม่เหี้ยมันวิ่งตามทั้งวอไอ้สัตว์จนกว่ามันจะตายไอ้เหี้ยมันโดนโปรแกรมมาไอ้เหี้ย
เออ มันต้องการนะ อุ้ย
มึงด่าไม่บ่อยดีได้
เหี้ยแน่นอนนะ
ล่อเป้าหน่อย
มันก็เอากูอยู่แล้วแต่กูไม่อยู่ตรงนั้นไงเหี้ย น้องถ้ายืนคู่กันมันคิดว่ามันจะตีมึงเหรอมันก็ตีกูดิเหี้ย
โฟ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 
มึงไปเอาอะไรเลย
เอ้ย
ไหนวะตีใครกันวะ ช่วยอยู่
ให้อยู่ในบ้านวะ
ไอ้ลาบลาบไอ้ลาบไอ้ลาบตีไม่โดนวะ เฮ้ยน้องแจ็คมันเอากูวะ นี่อ่ะ39,000ไปด
ไอ้ลาบไอ้ลาบไอ้ลาบ
ิ
โอ้โห
ขึ้นเสียงไป21,000ไม่แตกไอ้ลาบไอ้หอบลาบ
พิษมึง 7,100นะ
damage เสริมมาดิ
นี่ไอสัตว์แม่งมันโดนสะท้อนหรือโดนอะไรวะ
ไม่น่า
เฮ้ยเรานำอยู่วะเป็นไม่ได้ไงวะ
เฮ้ย
เฮ้ยหมอทำเลทองกูยาโอ้โหเหี้ย
ไอ้หลุยอยู่ในบ้านนะไอ้หลุยอยู่ในบ้านไอ้หลุยอยู่ในบ้าน
โหโยกหมอเกิดตรงนี้ดีว่ะงามกริป
ไอสัตว์
โอ้ยเฮียนอน
ไอ้เหี้ยมันไล่ตีหลายคนแล้วเว้ย ตรงนี้
อุ้ยเฮียพิษ 8,000 พิษ 8,000 แตก
มันชิดปั้น คนอยู่กันเยอะ พี่เอกแก้พิษแล้วพี่
เออเอา
โอ้ไม่แตกว่ะไม่ไหวว่ะ
ไอ้เหี้ยแก้พิษไม่ติดว่ะ
ไอ้เหี้ยทำไมแม่งกูวิ่งกลับไปกลับมาวะไอ้เหี้ยเกมเออ
ไอ้เหี้ย
เหี้ยออแต่แม่งบอมหมอเว้ยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยกูเห็นนะ
เดี๋ยว
มึงว่าไงวะกูช่วยมึงดีปะ
โอ้
โอเคมึงตายแล้วไอ้ควายเหี้ย
โห ไปแก้พิษให้แปลงนะไอ้เหี้ยไม่ต้องไปช่วยแปลงนะไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย
ปานว่างครับปานว่างครับปานว่าง
เอาตัวเองให้รอดก่อนไอ้สัตว์ควาย
ตี
ไอ้ปอหมออะไร
แอคจัดเลยไอ้เหี้ย
ยิงหมอกูเลย
นี่ไอ้สัตว์
แม่งรอดมือสองก็รอดอีก
เอาแต่เอาดิ กูคงสว่างใส่มันแล้วไอ้สัตว์
โอ้โหไอ้เหี้ยน้องแจ็คทีเดียวตายเหรอวะ
มันวิ่งกลับมาแทงกูเนี่ย
ปามีดเลย
หมอแก้แล้ว
คนเยอะแยะมึงดูดิ
อืมก็จะตาย
ไอ้เหี้ยเอ้ยเอาแต่ก็
เฮ้ยเฮ้ยแค้นว่ะ
ไอ้เหี้ยคนตั้งเยอะแยะไอ้สัตว์วิ่งมาแทงกูไอ้เหี้ย
<laughs>
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเอะ
แจ็คแค้นอะไรวะเนี่ย
เอากู
โอ้โห29,000ที่โพเสร็จแล้ว
เกิดบ่อบ้างมึงไงไอ้เหี้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยแว้นดิ เฮ้ยไอ้โพอยู่วงแดงไอ้เหี้ยโพยิงตุ๋ยหลังอยู่ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยหลังเวอร์
เอาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
หลังเวอร์ไอ้สัตว์วิ่งเอ้ยใครเกิดในบ้านนี่ไอ้สัตว์มีคนวิ่งเข้าบ่อ
โอเค
มีหลุย
ช่วยอยู่ เออ
เฮ้ยกูติดบวก12ว่ะไอ้แว้นไอ้แว้นไอ้แว้นยากิไอ้แว้น
ไม่แตก
โหยิง20,000ไม่ตาย
นี่ก็ตายยากจริง
เหี้ยไอ้พินเหี้ยนี่แม่ง
นี่หอมลาบของปีจังไว้สัตว์
แก้พิษให้หน่อยดิ
กดผมร้อย
ให้หน่อยมาแก้พิษให้หน่อย
ดิ
ขอบคุณครับ
เรียบร้อย 43,000ไปดิ
30,000
ตีบ้านตีบ้านเอกตีบ้านตีบ้าน
น้อง
อุ้ยไม่เจอนาน
เอ้าสะท้อนนี่อ่ะ สะท้อนสวัสดีครับพี่
โอ้โห
โอ้ไอ้เหี้ยน้องแพนไอ้สัตว์
ซานต้าสารเสพติดอยู่ในบ้าน
น้องแพนเฮียสู้อีดอกเจส
โอ้ยเหี้ยถอนเต็มเลยไอ้
อีดอกเจสเฮียเฮียกว่าอีกเมื่อคืนเนี่ย
กี่รอบแล้วแปลงห้าหรือหก
เฮ้ย
4 หรือ 5นี่แหละ
โอ้ยนอนพี่นอน
เฮีย กูเลิกนับตั้งแต่3 ทีแล้วไอ้เฮีย
คือกูไม่ได้อื้ออะเลยเหี้ย
แม่งนอนอยู่ในบ้านไม่อยู่แหละ
ไอ้นอนอยู่ในบ้านไอ้เฮียตื่นอยู่ในบ้านแล้ว
โอ้โหเหี้ยก็ยังมายิงหมอกูน้อยสัตว์
ไอ้เฮียผู้รู้ผู้ตื่นไอ้สัตว์
อุ้ยโอ้โหสารเสพ
เกิดลงมันดิ มันยังอยู่ 25,000ไม่ตาย กูกด Ctrl R รอมันอยู่เร็ว
คะแนนตามนะปั้นเปล่า
ปั้นแล้วอ่ะดิ
ไอ้เหี้ยมึงต้องมาเคลียร์แม่ทัพเว้ยมาดิ
อืม
แม่ทัพมันบอมไกลอยู่ในบ้าน
ครับอยู่ในบ้าน
ดูดิ
โหไอ้เหี้ยก่อนมึงจะตายชีวิตหนึ่งนี่นานนะไอ้สัตว์อีดอก
โคตรดี โอ้โหก็จะโดน
โดนอะไรไม่รู้ตายสมหน้าไอ้เหี้ย ตีปั้นดิเอล ไอ้แว้นไอ้แว้นกูช่วยอยู่ หน้าบวก12ที่บวก12เรียบร้อยกูมายิงโดนตอนเขายิงโดนไอ้เหี้ยยิงโดนหาพ่อมึง อุ๊ย ไอ้เหี้ยระเบิดไอ้สัตว์ เหี้ยมันไล่กูด้วยวะ
อ่า
อื้อหือ
เอื้อ
โอ้ว่ะเรียบร้อย
อุตส่าห์จะลากมาหาเพื่อนซะหน่อย
อุ้ยด่านสะท้อนเรียบร้อย
อ้าวไอ้ตื่น โดนเหี้ยอะไรตายวะ
แก้แค้นแล้วมันสะท้อนแล้วไม่ได้แก้
วิ่งเข้าบ้านไปแม่งก็ข้างหายเหี้ย30,000ไม่ตายวะ
บอมบอมไป let's go
เฮ้ย สวีเปอร์ลงด้วยเหรอวะเนี่ยโหเหี้ยเอ้ย เฮ้ยกูโดนระเบิดตายแล้วเหรอเหี้ย
น้องแจ็คเอกน้องแจ็คอีอ่ะ ตัดอื้อ54,000
เดี๋ยวกี่ข้างหลังไอ้สาร
เรียบร้อย
หมอไม่ฮิวนะหมอไม่ฮิว
ฮิวยูฮิวยู เฮ้ยไอ้แซดอยู่ข้างหลัง ร้อยทรงยังแบดแซดยังบ่อย มีโปรฮิวไวไหมเฮีย เออมึงไงเฮียใครวะ
ไอ้ กี้
ไอ้เฮียหมอหมดดงแล้วไอ้เฮีย
ปั้นอยู่ปั้นอยู่แล้วปั้นอยู่
หมอหมดดงแล้วไอ้สัตว์ โอเค31,000ล้มไป
กูเบื่อไม่อยากยิงฮารินแล้วอะ
เหนื่อยใช่ไหมยิงไม่โดน
มึง ยิงโดนพอว่านะไอ้เฮียโดนแล้วไม่ตาย
มันว่าครับแต้มตาม500
นี่
ไม่ใช่ชีวิตเดียวแม่งวิ่งทั่ว
อุ้ยกูโดนในแวนแล้วเรียบร้อยสะท้อนไป
อาวุธเวลสองมันตีหมอตายอยู่แล้วไง
โอ้โหแวนเอาก่อนเลย
เราอยู่
อ้าวสะท้อนนี่อิมิโกะไอสัตว์โดนสะท้อนล้มไป อิมิโกะชื่ออะไรวะไอสัตว์อ่านไม่ออกไอ้ เฮ้ยไอตื่นมาไอตื่นข้างหลัง
ก็หยุด
โอ้ยเชี่ยวิ่งมาเหอะไอ้เหี้ย
เจอกูคว
ไปลุก let's go
งสวัสดเอ้ยไอเหี้ยหมอมึงเห็นป่ะมึงเห็นหมัดป่ะ หมัดจะเอามึงอะ
โอ้ยากิเงียบๆเลยอ่ะ
หมัดจ้องจะเล่นมึง
ไม่รู้ตรงไหนเนี่ย
เมื่อกี้กดยาฟูแล้วทำแอคเหรอ
ท็อปท็อป
กูยิงอยู่นี่
หนีก่อน
เออ
ไง35,000ไอ้น้อง
ดูไอ้ฮารินหน้าโง่ดิไอ้เหี้ยไม่เกรงกลัวกูเลย
สวยยากิ
ขนาดเซียนสามยังตีมึงตายเหี้ยใครจะกลัวไอ้สัส
เราเข้ามาทะลวงแล้วเข้ามาทะลวงบ่อน
ดีมากออแตก
ยิงมันแปลง
ตอนนี้มันก็เข้าไปทะลวงบ้านเราแล้ว
เดี๋ยวก่อนลดอีกทีลดอีกทีเดี๋ยวกูโค้งสวัสดให้เออเรียบร้อยเป็นไง
สวย
เอาหมอเลยมึงกูเห็นกูรู้แล้วมึงจะวิ่งไปตีหมอกูเห็นอยู่
อ่ะ
โอ้ยเฮียแสงทำไอสัตว์คนยืนเยอะแยะมาไล่กูไอสัตว์
ไปแล้วเฮียกูวิ่งออกมาข้างนอกดีกว่ากูว่ามันต้องเกิดข้างนอกว่ะ
แมวปั้นกันครับ
อ้าวเฮียไก่ย่างไอสัตว์ล้มพับไปดิเฮียบันไดมรณะไอสัตว์ ไอ้เฮีย
ทำไปแล้วแสงทำ
สงสัยบันได มันหลายขั้นจัดดิไอ้สัตว์ อือหือไอ้เฮีย
อ่ะเดี๋ยวกูยืนรอที่ป่าไผ่
โยกหมอยืนที่เดิม
อันนึงดิหมอตายอยู่ ไอ้เหี้ยไม่โกรธ
โอ้โห
แนะนำ300ครับพี่
เฮ้ยในบ้านมีตัว
ไอ้เหี้ยเนี่ยลี
ไอ้แว้นอยู่ในบ้าน
โอ้โหไอ้เหี้ยในบ้านวิ่งสวนสนามเลยไอ้สัตว์
เฮ้ยเริ่มโล่งแล้วไอ้สัตว์เริ่มโล่งแล้ว
ไปแล้วบ๊ายบายเน็ตลี
เหลือไอ้แว้นตัวเดียวเร็วเหลือแว้นตัวเดียว 27,000ล้มไปดิน้อง โล่งแล้วครับในบ้านโล่งแล้วครับมาตีปั้นกันนะครับ
เหี้ยเน็ตลีจบเลยกูชีวิต
อ้าวท็อปหลุดเหรอ
เออ
โอ้เฮีย
อืม
สวย ตั้งใจรีแหละกูว่าเห็นสกอร์ไม่ดีเฮียรีคอมรีเน็ตแม่งเลยสัตว์
ไม่เกี่ยว
ไอ้เหี้ย double kill ดูไว้น้อง
สุดยอดสุดยอด
เฮ้ยเอาไอ้เฮียนี่ดิเอายุเวลก่อนดิเลือกยิงก่อนเลือกยิงตัวงูก่อน
แผงข้างหลังอ่ะเอาไปพักก่อนดิ
ยิงอยู่เนี่ยโคงสว่างใส่มันดิเฮียโหมึงยิงธรรมดามึงบ้าแล้วไอ้เฮีย
เออ
ไอ้เฮียมึงยิงแสงธรรมก่อนนะปะกูขอร้องใครก็ได้
แต้มตามอยู่ที่เดียวเองครับพี่
ไอ้เหี้ยกระโดนพินทอนอ่ะ
ไอ้เฮียแพนโดล่าไอ้สัตว์แม่มึงเอาตัวมาถูกูทำไมวะเฮีย
ตัวมาถู
ไอ้เฮีย
โอ้ ฮารินไปกวาดหมอนในบ้านแล้วไอ้เหี้ยกูปล่อยมันไปละกูไม่ยุ่งกับมันละ
แล้วมึงปล่อยมันไปทำไมอะเฮียทำบุญอยากทำบุญเหรอเฮียปล่อยนกปล่อยปลานู่นไอ้สัตว์
บันไดบันไดบันได
เฮียทำบุญ
บันได ไม่ทันละ
กูยิงเข้าแล้วเห็น
เอาแต่
damage ตัวเองแล้ว
รถเกาะรถเกาะโอเคกูยิงอยู่ล้มไปหนึ่งเอาแต่เอาอีก
เนี่ยเข้า5เข้า 6
สวยแปลง
แนะนำแล้ว
กูยิงอยู่นี่ไง 17,000ล้มเฮ้ยไอ้เหี้ยแสงธรรมไอ้สัตว์
นี่
เฮ้ยกูโดนหอมลาบเล่นว่ะเทซาเลียนยิงไปยิงไปกูจุกอยู่ยิงไป เฮียสัตว์ จูบดิน
เลี่ยนเขาไม่ได้ยินมึงนะ
ฮะแม่มัน
ยากิเป็นไงวะ
เราสื่อสารกันด้วยใจ
ลองสื่อสารด้วยใจกับกูดิไอ้เหี้ย ทำได้เหมือนเขาเปล่า
อ๋อ
เอ้าทำไม34,000ไม่ล้มวะ
แหวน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 นี่
แว้นมันเข้าหาใครวะนะอุ้ยกูยิง2,200มันตายว่ะเฮีย
โอ้ยเฮียมิโกะไอ้ควาย
ควงสวัสดิไอสัตว์
แก้หน่อยแก้หน่อยพี่อาร์ตแก้หน่อย
โอ้โหมึงลดเกาะกูแล้วมันตี
เดี๋ยวแล้วแกพอ
แกแล้วแกแล้ว
บวก 12โอ้เฮีย
ลงบอลลงบอล
เกมกากไอ้เฮียลดเกาะตีบวก12ไอ้สัตว์พ่อ แล้วท็อปแม่งอยู่ที่กูนี่หว่าไอ้เฮีย
<laughs>
ไอ้สัตว์หมอหายไปหนึ่ง
ไปแล้ว
ไอ้เฮียหลุยเว้นไอ้ตื่นมาพร้อมกันไอ้เฮียโหเรียบร้อยกูคิดในบ้าน3ตัว
โอ้โหไอ้เหี้ยไอ้สาร
โอ้พี่อาร์ตโพโพ สวย
เฮียมันไม่ตายเลยยากิ มันอัปคัตกูตายแล้วอะ ในบ้าน3ตัวอีดอก
กำลังไปเล่นข้างนอก
ปานฟ้าไอสัตว์ มันอยู่บันไดแล้วตอนนี้
โอเค โกรธละ
โอ้โหเหี้ย skill หมู่กู30,000
เฮ้ยน้องแจ็คมาเองน้องแจ็คมาเอาไป
3 ตัว สามตัวสามตัวอยู่วงฟ้าเหี้ยมึงรีบเคลียร์ก่อน ในบ้าน2ตัว
วันนี่วัน
ลงไปไอ้เหี้ย
คะแนนตาม
ตีบ้านอยู่ตีบ้านอยู่ เรียบร้อยเหี้ยหมออินเทอร์เฟซขึ้น
เคลียร์ปั้นเคลียร์ปั้น
เดี๋ยวปั้นใหญ่เลยคนเยอะ
หมาช่วยอยู่หมาช่วยอยู่ลบแดง
สวย
แซดไอ้แซด
ช่วยอยู่
ไอ้แซด
ช่วยอยู่ช่วยอยู่เออ ช่วยอยู่หยกช่วยอยู่
โอ้โหไอ้เหี้ยยิง 30,000
หลบดีชิบหาย
นี่ไอ้สัตว์ไอ้โพดิ ไอ้โพ ไอ้โพไอ้โพไอ้โพเออแซดไอ้แซดไอ้แซด ไอ้แว้นไอ้แว้นต่อแว้นตายแล้วนี่หว่า ตีปั้นตีปั้นเลยจบปั้นเลย
ภาพจำเหรอ
ไม่น่าทันมั้ง
<laughs> ไม่ก็ตีรอไง <laughs> เดี๋ยวมันก็วิ่งมานั่นมาแล้วเอาต่อไอ้ลาบไอ้ลาบไอ้ลาบ ไอ้เหี้ย 16,000
เฮ้ยมันตีหมอไอ้สัตว์
เออต่อไอ้ตื่นไอ้ตื่นไอ้ตื่น
ช่วยอยู่ช่วยอยู่
กูแดดทีนึงก่อนโอเคกูจุกอยู่
แก้ผิดให้แล้วแก้ผิดให้แล้ว
ควงใส่มันนี่ ไอ้เหี้ยมือ
ไอ้เหี้ยแว้นวงแดง
อือหือ
เออ
อืมแตก
ไอ้เหี้ยแพ้ว่ะไอ้สัส ไอ้เหี้ยวิ่ง
เฮ้ย 200เนี่ย
พอมันเกิดมาวิ่งเข้าบ้านไปเลย
จบแล้ว
เกิดมาวิ่งเข้าบ้านไปเลย
นาทีเดียวเนี่ย
อยู่ในไม่เกิดเลย
เฮ้ยน้ำอยู่น้ำอยู่กูเอง
ตีปั้นตีปั้นตีปั้น
ตีปั้นนับคะแนนไม่ทันไอ้เหี้ย
ไอ้ปอลุย
ตีปั้นนับคะแนนไม่ทันไอ้สัตว์ ไอ้มึงอย่าตายนะไอ้สัตว์ตายแพ้นะไอ้เหี้ย
ช่วยอยู่ช่วยอยู่แบงค์ช่วยอยู่ช่วยอยู่
เออเอาไอ้แพนนี่ไอ้แพนนี่ ชนะแล้วไอ้สัตว์
ร้อยเดียว
ไม่เล่นแล้วไอ้เหี้ย ยืนรอเวลา อ้าวไอ้เหี้ยหมอมาแจกอีกไอ้สัตว์นี่สิบกูดิ โอ้ยกูอยู่ที่5เลยวะเนี่ยโคตรกากไอ้
ไหว
เออ ฆ่ากันน้อย50กว่าตัวฝั่งละ50กว่าตัวเองอะไอ้เหี้ย ถือว่าน้อยมากเลย
เล่น safe สุดๆ